เจ เอ พี ขายรถมือเดียวป้ายแดง ขออนุญาตเอามือที่สองออกมาก่อนนะครับ มือที่สองจะเป็นมือถัดไปนะครับ จะกลายเป็นมือที่สองสำหรับคันนี้ครับ HONDA CITY 1.5 V ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์แสนแปดหมื่นกิโลเมตร แท้ๆเข้าศูนย์ทุกระยะ รับรองว่าสวยโคตรโคตรไปดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนไปครับ
It's feeling gritty, gritty. Yeah. Uh, yeah. Yeah. It's getting tricky, tricky. It's getting, it's getting a little bit tricky in here. Ow. We going through the ceiling. Uh, we going through the ceiling. Yeah. Uh, ooh. She wanna turn up with me. She wanna, she wanna, yeah. Ooh. She wanna, she we just wanna be outside. We just wanna be outside. Outside. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Yeah. There's nothing more free than to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. Yeah. We just wanna be outside. Outside. Uh.
ขออนุญาตพูดเสียงปกตินะ เจ็บคอ ไฟหน้าดูความใส โอ้โห ใสกิ้งกิ้งคันนี้นี่คันนี้นี่เนียนกริบเลยนะ เขาเรียกว่าเนื้อตัวดีนะครับคำว่าเนื้อตัวดีอะไรเวลาผมมองรถหนึ่งคันเนี่ย เนื้อตัวดีของรถเนี่ย มองเวลาเรามองแบบ รถที่มันแบบเดิมๆ โครงสร้างดีๆ หรือว่า เนื้อตัวดีอ่ะสำหรับผมเวลาผมมองอ่ะผมมองแบบพวกรอยต่อพวกนี้มองผ่านๆผมจะรู้สึกถึงความเท่ากัน ความความขนานของเส้นอะไรอย่างเงี้ยชุดรอยต่อต่างๆ มันจะดูแบบ มันจะดูดีอ่ะแต่ถ้ารถที่มันแบบมีการแกะมาอะไรมารอยต่อมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะมีเก็บแค่สีกันชนหน้านะครับ แล้วก็ผมมีติดสเกิร์ตเข้าไปเพิ่มให้นะครับ จะได้มันจะได้ดูเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ มีล้อแม็กมาให้นี่เจ้าของก็เปลี่ยนล้อแม็กมาขอบสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเรียกก็คือจริงๆมันจะไปอยู่ในแม็กพวกถ้าเป็นขอบสิบแปด สิบเก้ามันจะใส่พวกรถเบนซ์นะลายเนี้ยยางใหม่ด้วยนะครับ ปียี่สิบสามเห็นไหมซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะยางคันนี้สวยมากสำหรับใครที่ชอบทรงซิ่งไปก็ไปโหลดหน่อยนึงก็หล่อแล้วคันนี้ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงก็เลยขับนุ่มนิดนึงนะครับมีไฟแก้มมาให้มีสเกิร์ตข้างมาให้แล้วนะครับมาด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดนะครับแล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียน เจ เอ พี นะครับออโต้คาร์แถมไปให้นะครับอันนี้ผมแถมให้นะปกติมูลค่าป้ายนี้กรอบป้ายนี้ต้องมี สี่แสนนะวันนี้ผมให้ฟรีไปเลยนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับสภาพใหม่มากสวยจริงๆนะต่อมานะครับมาดูด้านข้างฝั่งนี้ เออคันนี้ไม่ได้เก็บรอบคันผมเห็นละผมดูออกละเพราะว่าสีตัวสเกิร์ตอาจจะมีความด่างนิดนึงนะครับผมใส่สเกิร์ตเข้าไปให้สีเลยอาจจะไม่ไม่ต่อกันสักหน่อยนะครับมีรอยบ้างเล็กน้อยพวกนี้ผมไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่ามันได้เป็นสีเดิมโรงงานบางๆเดิมๆแบบนี้เลยภาษีปีสองห้าหกแปดแล้วนะครับบอกเลยว่าภาษี ยันปีหน้าเลยใหม่โคตรๆนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับว่าลูกค้าจะคาใจไหมว่าของเราเป็นรถชนหรือเปล่าอย่าลืมครับถ้าใครเคยติดตามเราเราไม่มีรถชนครับเรามีแต่รถ กรุงเทพมหานครนะครับไปไปดูโครงสร้างดีกว่าครับ แม่เสียงรอบข้างก็รบกวนจริงผมจะพยายามพูดเสียงดังกลบเสียงรอบข้างเพื่อให้ เอฟ ซี ของ เจ เอ พี นะครับได้ดูรถแบบชัดๆเสียงชัดๆนะครับเปิดมาเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไอ วี Tech จาก Honda โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเอ๊ะดูคันหน้ามันแบบนี้มันหยึกหยึกหยักหยักผิดปกติหรือเปล่านะให้เราแหงนขึ้นไปที่ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงนะครับมีแกะนิดๆนะครับแต่ สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบหมดหมายความว่าฝาเนี้ยบานเนี้ยแท้ เดิมโรงงานแน่นอนคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่ารถคันนี้เป็นฝาเดิมของรุ่นคันนี้หรือเปล่านะครับให้มาดูนี่ของ Honda จะมีเลขคัสซีตัวถัง เอ็ม เอช ตึ๊ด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 สี่หนึ่งสองศูนย์นะใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูในตัวรถครับว่าเลขคัสซีคันนี้ตรงหรือเปล่าอ่ะมาดูนี่ตรงนี้ก็มี สำหรับ Honda จะดูได้เดี๋ยวภายในเราพาไปดูนะ สี่หนึ่งสองศูนย์ เห็นไหม มันหมายความว่าอะไร ชัดเจนนะครับหมายความว่าฝากระโปรงอันนี้เป็นของเดิมของคันนี้เลยนะครับแต่มีการถอดเมทาแนนออกมานะครับคันหน้าเดิมๆนะครับซุ้มต่างๆเดิมหมดนะครับไม่มีการพ่นซับพ่นสีแต่อย่างใดนะครับข้างหน้าบอกเลยว่าจบนะครับไม่มีชนนะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันหน่อยอ่ะไปดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปไล่ดูด้านข้างนะครับจะได้รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะด้านหลัง บางคันผมซื้อรถมาผมก็อาจจะจำไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดผมดูไปไล่ดูไปแล้วผมเจอผมก็จะบอกเลยนะครับ อ่ะคันนี้นี่ผมบอกเลยมีพ่นสี ที่ด้านบนสองข้างเลยทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวามีพ่นสีฝาท้ายมานะครับเราจะเห็นคราบสีตรงนี้นะ ต่อไปคราวนี้เราเห็นอย่างนี้แล้วนะถ้าสมมติผมไปดูรถเนี่ยผมจะเฮ้ย ชนด้านหลังมาวะหนักหรือเปล่าวะเปิดนี่เลย อ่าผมเปิดมาอย่างนี้ ซุ้มเดิมๆนะ ซับเดิมๆ อืมเดิมๆครับแต่มีพ่นสีตรงนี้มาหน่อยนึงนะครับถามว่าหนักไหมเหรอผมว่าไม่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 อย่างเงี้ยผมไม่เรียกว่าหนักหรอกเพราะว่าตรงนี้มันเดิมหมดครับข้างในตรงนี้มันเดิม นะมีพ่นด้านนอกมานะครับคันนี้พูดง่ายๆผมใช้ภาษาว่าคันนี้มีแตะท้ายมานิดนึงนะครับแต่ มันไม่ได้หนักเพราะว่ารอยต่อต่างๆคือมันยังอยู่ ความซ้ายความขวาของมันเนี่ยมันยังอยู่เท่ากันอยู่นะครับก็ด้านหลังมีแตะมานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักนะ แจ้งแล้วนะแจ้งแล้วอ่ะไปดูด้านโครงสร้างตัวรถด้านข้างกันหน่อยเปิดมาครับคันนี้นะ เม็ดอาร์คมีจุดเว้าสีอยู่มุมนี้นะครับเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทักมาว่าซ้ายขวาเหมือนกันพวงมาลัยไม่มีสองข้างโป๊ะนะครับแสดงว่าคุณดูคลิปจนจบ นะเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้นะเราจะไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับจำไว้นะว่าเรามีแบบนี้นะเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ ต่อมา สติ๊กเกอร์ตรงนี้มันมีอยู่ถ้าเกิดมองชัดๆเราจะเห็นสติ๊กเกอร์เป็นวงกลมใสๆนะครับมีจุดเว้าสีหนึ่งจุดนะครับคราวนี้เราดูดึงข้างหนึ่งแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่อไปที่เราจะต้อง กลัวมากที่สุดคือเราต้องไปลุ้นฝั่งนู้นว่ามันมีจุดเว้าสีแบบนี้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เราดูด้านหลังนะ แต่ที่เราเห็นเห็นแน่ๆคือเปิดมาเราเห็นสติ๊กเกอร์ใส่วงกลมโรงงานอยู่นี้แสดงว่าช่วงนี้มันมีการพ่นสีแล้วนะครับแต่คราวนี้ซับในมีมีหรือเปล่านะ one two three อ่าโอเคนะครับ mark เดิมๆมีจุดเว้าสีเดิมๆแบบนี้นะครับผมไม่ไล่ต่อละถ้าเวลาผมไปดูรถผมไม่ไม่ไล่ต่อละถ้าผมจะไปซื้อผมเปิดมาอ้าวเหมือนกันสองข้างเม็ดอาร์คมองเอ้ยโอเคไม่มีการพ่นแล้วแหละนะครับฝั่งนี้เหมือนกันเมื่อกี้ฝั่งนู้นต้องก็มีนะ Honda ปึ๊บนะ จบ โครงสร้างด้านข้างผมจบละอย่างนี้ผมไม่ไล่ต่อละผมคิดว่ามันเดิมแน่นอนแต่ถ้าจุดต่อไปถ้าสมมติผมดูแล้วผมแปลกๆผมจะไปไล่ดูช่วงช่วงนี้เราเคลียร์ช่วงนี้เราเคลียร์เคลียร์หมดแล้วเราอาจจะต้องมาดูช่วงประตูตรงนี้นิดนึงถ้าคนเคยดูรถจะรู้ว่าเวลาเรามองเข้าไปเนี่ยหรือหัวน็อตต่างๆตรงประตูมันต้องไม่มีการถอดไม่มีการแกะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับส่วนของโครงสร้างนะครับคันนี้ก็สรุปได้ว่าหน้าเดิมนะครับข้างเดิมหมดเลยนะครับมีแตะท้ายมานิดนึงถามว่าหนักไหมรับประกันว่าไม่หนักไม่มีผลต่อโครงสร้างนะครับก็มีแตะถอดฝาท้ายทำสีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยว่าสดขนาดไหนไป เปิดมานะครับทำไม City ตัว S กับตัว V ดูยังไงนะครับ เอส วี ดูยังไงรุ่นนี้เนี่ย เอส วี จะมี Paddle Shift ตัว S เบาะจะไม่มี ปรับสูงต่ำตัว V เบาะจะปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ยอันนี้คือตัว V นะครับ เอส วี ก็ปรับสูงต่ำได้แต่ เอส วี จะมี Paddle Shift เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัวท็อปนะแอร์เป็น Air Bridge เหมือนกันทุกรุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มี Air Auto นะครับวิทยุเดิมจากโรงงานคันนี้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้แล้วก็เป็น V ที่มี Airbag มาให้ทั้ง หนึ่งจุด สอง จุดนะครับสภาพภายในผมบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากรถไม่มีคำว่า ผมใช้คำว่าไม่โทรมเลยดีกว่าคันนี้สวยจริง นะครับสวยจริงๆ แล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมือเดียวป้ายแดง รถสิบเอ็ดปีวิ่งแสนแปดจะตกวิ่งปีหมื่นกว่าโล น้อยนะครับน้อยมากนะครับใช้คำว่าน้อยมากเบรกมือหัวเกียร์สภาพใหม่มากใหม่จริงๆอุ้ยเสียงระเบิด ไม่ใช่ครับมันมีคนเร่งคันเร่งอยู่แล้วเสียงท่อมันระเบิดนะเอ่อที่บังแดดปกติพวกนี้ผู้หญิงใช้จะค่อนข้างโทรมเพราะว่าเขาจะเปิดส่องขึ้นส่องกระจกทาแป้ง แสดงว่าพี่เขาไม่ได้ใช้พี่เขาใช้กระจกส่วนตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากพวงมาลัยนี่คือใหม่กริบเลยปกติพวกนี้จะค่อนข้างดูโทรมนะเพราะมันใช้ทุกวัน จอดในร่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูด้านหลังกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างสภาพสวยขนาดไหนไปครับก็ด้านหลังนะครับสำหรับ City รู้มือกันอยู่แล้วเป็นรถที่ใช้ง่ายดูแลง่ายขับง่าย คล่องปราดเปรียวและประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ Honda City เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สิบห้า สิบหก โลลิตรต้องมีนะครับยังไงก็ต้องมีคันนี้มี สิบสี่ ขั้นต่ำอัดอัดเต็มที่นะเหยียบหนักๆก็ สิบสอง สิบสาม ประหยัดประหยัดก็ สิบห้า สิบหก โลลิตรนะครับ touching การนั่งก็ถือว่า ไม่อึดอัด City มีหัวที่สูงนะครับเวลานั่งแล้วจะไม่ค่อยรู้สึกหัวแคบนะครับอันนี้ผมนั่งชิดเบาะหัวก็ยังเหลือแต่ปกติถ้าเกิดนั่งขับยิงเรานั่งต่างจังหวัดเราก็นั่งอย่างนี้นะครับหัวหมอนก็จะพิงพอดีแบบนี้เลยนะที่วางแก้วด้านหลังไม่มีนะครับจะก็จะมีให้เป็นตรงกลางนะครับใช้พึ่งกับด้านหน้าเป็นสาม สามที่แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีที่วางแก้วอยู่แล้วสองใบนะครับก็สามารถนั่งวางได้แค่สามคนเลยนะประมาณนี้นะครับสำหรับภายในแต่ผมบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังเทียมนะแต่สภาพสวยมากนะครับแล้วก็ราคาเล้าๆผ่อนเบาๆสบายๆแนะนำว่าถ้ามีรถหนึ่งคันเอาไปสำรองใช้คันนี้ก็แนะนำนะครับหรือใครจะเอาไปใช้เป็นรถที่เป็นรถหลักของบ้านก็แนะนำเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ต้องซ่อมนะครับใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆแล้วก็ค่าซ่อมถูกมากจริงๆครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุด ห้า วี นะครับปี สองพันสิบสาม เนื้อตัวดีๆผมบอกเลยว่าถ้าคุณมาดูตัวจริงนะคุณจะแบบ ซื้อทันทีเพราะว่ามันดูเขาเรียกว่าคันนี้มันดูมีเสน่ห์มากๆ จุดที่บอกโครงสร้างที่บอกเราอธิบายไปให้หมดแล้วนะครับวันนี้นะครับราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะ เรียกว่าไม่ได้ถูกเหมือนในตลาดเพราะว่าคำว่าถูกและดีมันไม่มีจริงหรอกครับมันอาจจะแพงกว่าถูกจริงๆไปหน่อยงงไหมหมายความว่าถ้าสมมติมันถูกมากๆเนี่ย รถอาจจะมีปัญหาไปขายราคาหนึ่งรถที่คนที่รถดีๆแล้วเขาเอาไปขายถูกยังไงเขาก็ไม่ไปขายราคาที่มันถูกเหมือนรถไม่ดีนึกออกไหมครับบางทีลูกค้าอาจจะต้องปรับ mindset เรื่องนี้กันนิดนึงบางทีลูกค้าเข้าใจกันว่าเฮ้ยที่นี่ขายแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผมทำไมผมขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมันมีเหตุผลของมันเพราะว่ารถมันขับดีแล้วก็สภาพดี maintenance ดีประวัติดีๆมันหายากครับนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับราคาคันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่บอกไปเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนผ่อนเริ่มต้นนะครับหกปีนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจสอบถามข้อมูลนะครับโทรหาเราที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง นะครับหรือเบอร์สำรองที่ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ห้า หก หก ห้า สาม ไลน์ แอด เอส ไอ เจ เอ พี Auto Car Facebook เจ เอ พี Auto Car รถมือสองโอ้พูดเร็วเกือบจำไม่ทันจำไม่ได้โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ยอดวิวก่อนหน้านี้ที่กระเตื้องขึ้นมาอีกแล้วนะครับเรากลับมาแล้วกับเจ้า YouTube นิพพานรถมือสองของ เจ เอ พี Auto Car ไปแล้วครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากติดตามนะครับหารถสวยๆหรือข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถนะครับติดตามของเราได้ที่ เจ เอ พี Auto Car รถมือสองนะครับหรือ YouTube นะครับช่องนิพพานรถมือสองนะครับรับรองคุณจะได้เจอรถสภาพดีๆรถสวยๆแน่นอนครับ